อ๋อโต เป่าลมบ่เฮ็ดเปียกบ่แล้ว โอ้ย อ๋อโตอยากเด้ อันคำบ่ คือว่าเจอมิดคำมาจัก คือว่า เจอมิดคำนี่ห้อยเนาะเจาะอยู่นี่เบิดคืนนี่แหละ บ่ยาเจาะน้ำ อ่า โอ้พี่น้องเอ้ย เสียงผ้าห้องผ้าลัง กระทบกับเสียงจักรกลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าทางสายเจาะเฮาเนาะ ได้มา เจาะน้ำเพิ่มให้อีกพี่น้องเอ้ยโอ้ย อ่าโอ้ พายุเข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ปิดเด้อโทรศัพท์เด้อ <laughs> อ่าโทรศัพท์ไปโทรศัพท์ลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ระมัดระวังเนาะใต้ต้น ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยโอ้บ่จันกับเปิดโหมดเครื่องบินไว้ก่อน อ่าบ่ไหวอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่าโต เอากราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ หมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เนาะบ่จันกับพาพี่พาน้อง มาพี่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่า อยู่สถานที่บ้านของน้องอึ่ง อาโตพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า เสียงผ้าห้องผ้าดังพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางนั้นก็ตอกสังกะสี อ่า ที่ทางนี้ก็สายเจาะเนาะ โอ้ยโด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 ย เออ อ่าโต มาแต่เช้าคนบ่นี่เนาะ สบายดี <laughs> อ่าโตเด้เด้นี่พี่น้องเอ้ยเสียง ผ้าห้องผ้าหลังแทบบัดนี้เนาะ <laughs> อ่ามาเจาะแต่เช้าคนบ่ อืมได้จักเม็ดแล้วมื้อนี้ ใกล้สิพอแล้วบ่อ่าโตพี่น้องเอ้ย อ่า มาเจาะน้ำเจาะท่าให้เพิ่มเนาะ อุ้ย เอาน่ะแม่บ่เสียง เจ้าบ่ย้านบ่ <laughs> อ่า จักเสียงนั่นต่ำๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่เตียงเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ได้เข้ามามื้อนี้เนาะโอ้อ่าสบายดีเด้อสายเจาะทางนี้สบายดี <laughs> อ่าได้จักเม็ดไอ้เนาะนี่เนาะมาเพิ่มให้อีกนี่ใกล้แล้วบ่ใกล้สิได้แล้วบ่อืมฝนก็สิมาบัดนี้น้ำก็สิได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ้ยอ่าโตใต้ต้นนั้นกระบกซ้ำเนาะห้องดังเข้าดังใกล้เข้าใกล้เข้าย่านได้พี่น้อง <laughs> เนาะโอ้โตพี่น้องเอ้ยโอ้โจโจโจโอ้โตผ้าเลื่อมพี่น้องเอ้ย พักเที่ยงกินข้าวกินน้ำแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเออโตเออโดยโดยโดยโอ้พาลูกพาเต้ามาเบิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> อ่าเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อเนาะโอ้อ่ามาเบิ่งคอกแบ้คอกไก่คอกกาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าโตโอ้อ่าทางนั้นก็กำลังซ่อมแซมหลังคาบ้านอยู่เนาะอ่าเออแม่นหลังคาไปบ่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเออฝนตกเนาะเอออ่ะมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยไปทางใดเด้พ่อน้องอึ่งแม่น้องอึ่งมื้อนี้เนาะเพิ่นอยู่อยู่บ่พี่คอกแบ้คอกไก่พายุเข้าพี่น้องเอ้ยอ่าเสียงห้องแซวๆอยู่เนาะทางนี้เนาะอ่าโตพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมพี่พี่น้องเอ้ยทางน้องกอยน้องแพรวาเฮาเนาะอ่าระมัดระวังเด้อน้องล่ะสบายดีพากันเฮ็ดไปสั่งอยู่เด้เนาะ
มัดอันอันลมมันพัด
อื มพายุเข้าบ่เมื่อกี้นี่
โดย
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเอ่อพัดกระต๊อบหลังน้อยเจ้าเกือบไปเนาะ
โดย
<laughs> อ่าใส่ว่าสิเมื่อบ้านยังบ่ได้เมื่อบ่
ว่าสิเมื่อนี่แหละคือสิบ่ได้เมื่อดอก
อืมฝนตกหับห้ำเด้เนาะ
บ่ได้เมื่อแล้วบ่ให้เมื่อ
อืมบ่ให้เมื่อบ่ให้เมื่อพี่น้องเอ้ย
คนบ่ให้เมื่อ
เนาะเอ่อเดี๋ยวน้องกอยสิบ่มีหมู่เนาะอยู่เป็นหมู่น้องกอยเนาะบ่กินข้าวแล้วบ่น้องล่ะมื้อนี้
กินแล้ว
กินกับพี่สัง
อ่ะ
กินกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
กับ ขัวซีดเฮาเฮ็ดสู่กิน
ขัวซีบ่
เลย
สีมือเจ้าเลยมื้อนี้อ้าโตแซ่บอยู่บ่จะเหมือนเค็มไปจัก
แซ่บบ่ก้อย
แซ่บบ่ เอ
เหี้ยมันยังฮอดน้ำมันนะ
อโดย โอ้ผู้พี่น้องเอ้ยใส่สะพอเจ้าไปใส่น้องล่ะอันอันน่ะน้องกอยหั่นน่ะ
เออไปใส่กรอกก้อยอยู่นะไปยกยกเลิกไฟไฟ
อ๋อโดยโดยโดยเพิ่นเข้าในบ้านพุ่นเนาะอืม
จาก
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยโอ้ยฟ้าลมฝนตกมื้อนี้เนาะ เออสบายดีพระเอกน้อยทางนี้พี่น้องเอ้ยอ่า
ตัดผมใหม่นะครับ
<laughs> เออ <laughs> ไผไผตัดผมให้
ตัดผมให้เจ้าหน่อย
<laughs> อ่าสบายดีน้องอาทิตย์เนาะทางนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อกี้นี่เฮ็ดหยังบ้างล่ะเมื่อกี้นี่ อ่าสั่งหลังคาไปบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยทรงโมเดิร์นเพิ่นบัดยังบ่ได้อัดทวนซ้ำเนาะ เอ่อโอ้โอ้โอ้ผ้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ย อ๋อโต เอ่อ ฝนมาเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยพากันเก็บเด้อบ่หาม เก็บเสื้อผ้าเสื้อแพรไว้เบิดแล้วบ่ เก็บเบิดแล้วเนาะอ่าโต โอ้เปียกมาเลยได้ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต <laughs> อืมเป็นยังไง อ่านี่ก็เป็นที่พักพิงเนาะอ่าเอา อ่า เพชรตังพี่น้องเอ้ย มุ้งกั้งเนาะอ่ารับนอนไปก่อน พี่น้องเอ้ย เออ เอาเสียงช่างเสียงจักเสียง ผ้าห้องพี่น้องเอ้ยเสียงลมมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่กลางป่า อ่าบ้านของน้องอึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าพบพ้อกันอยู่พี่คือเก่าสมนมสายบุญของพวกเฮาทีมงานคบกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ติดตามจน เฮือนซานของน้องเพิ่นแล้วมันทั่วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโดยโดยโดย <laughs> อืม ผู้ เฮ็ดไปทางเด้ผู้เนาะทางน่ะพี่น้องข้างในผู้
มันมัดอันนี้นะนี่
เออเออเอาเอาเอาพากันเฮ็ดพากันเฮ็ด เตรียมเด้อพายุแห้งได้มื้อนี้ อ่า พายุมาพายุมา อ่า เฮ็ดทางน่ะพี่น้องเอ้ย อืม เอ็ดน้ำแตกจากพี่น้องเอ้ย อ๋อโตอย่างนี้ว่านี่เนาะ เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อโต โอ้โอ้โอ้ อ๋อโต เป่าลมบ่เฮ็ดเปียกหมดแล้ว โอ้ย อ๋อโตอย่างนี้ อ่ามามามาพี่น้องเอ้ย ข้าวยันฝนตกเนาะ เร่งเร่งเร่ง เปียกหมดเลยทั้งน่ะ เล็งมือเล็งมือพี่น้องเอ้ย เอ็ด เอ้า <laughs> พายุสิเข้าเล็งมือเห็นไหม อ้าว แล้วพี่น้องเอ้ย เป่าน้ำเนาะอ่าเพิ่นเป่าน้ำขุ่นออก อ่าแต่ท่อน้ำน่าสิได้ครบบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนั้นเอาลงสามสิบเนาะ อันนี้น่าจะได้สี่สิบเมตรแล้วแหละเนาะอ่าบ่ต้องห่วงบัดนี้พี่น้องเอ้ยน้ำหลายแน่นอนว่าซั่นเนาะ อ๋อ อันคำบ่ หรือว่าเจอมิดคำมาจัก <laughs> หรือว่า เจอมิดคำนี่ห้อยเนาะเจาะอยู่นี่เบิดคืนนี่แหละ
โอ้ยเรื่องไม่คันกับยาเขาโดนน้ำไปแล้ว
บ่ยาเจาะน้ำ <laughs> อ๋อ นี่พี่น้องเอ้ย ดินดานเนาะ เป็นดินดาน อ๋อโด โอ้ โอ้โมเมนต์บ่มิดคำ แต่โมเมนต์เนาะ <laughs> เรื่องเลย พักแน่ดีอันนี้ เป่าลมเป่าลมเนาะ เอ๊ะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะกะขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเสียงหลังแน่มื้อนี้เนาะ อ่าสายเจาะเฮา ลุกกุกกัวพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเพิ่นมาเจาะเพิ่มให้เนาะทางบ่เตียงทอง อ่าแต่ว่าเตียงเพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยถือโอกาสเนาะอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งชมอ่าความ อ่าสารมุนวุ่นวายกันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า ฟ้าฝนก็กำลังสิมาเนาะ พายุพี่น้องไอ้มืดมัว อ่าโต กะทางพ่อน้องอึงจักไปทางใดแหละเข้าในบ้านว่าซั่นเนาะไปยกเลิกเรื่องเอ่อเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟซะก่อนว่าซั่น อ่ากะจังว่ากันอีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่ไก่กาหาหุ่น เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีทางลุงเฮิมเด้อเนาะ สบายดีอีกรอบหนึงเนาะอ่าโตพักกันส้นอยู่ ย่านพลเนาะ
เมื่อกี้นี่ขึ้นตอกหลังคา
อ่า
คอยจะให้เจ้ามาเบิ่งพ่อผา
มันลมบ่ลมตีบ่
ล้มล้มตีพี่น้องเอ้ย
คนว่ามันบ่ไปดอกเพราะว่าบ่มัน
<laughs> เออมันไปได้พี่น้องไงเนาะ
โอ้ยพลังตึก
โอ้แล้วเลยว่าอาจารย์
พลังตึก
แล้วแล้วเพิ่นเป่าลมอยู่เป่าให้น้ำใสเนาะ เพิ่นเล็งมือให้มันเพิ่นย่านเพิ่นว่ะ
ลงจากเม็ดเลยถามเพิ่นบอก
อ่าได้แล้วเพิ่นว่าไล่เรารับแล้ว สี่สิบแล้ว
สี่สิบ
อืม
อาจจะว่าพ่อให้น้ำใส
เมนเป่าให้น้ำใสเพราะ
น้ำคุณออกเนาะ
น้ำขุ่นออก อ่าครึ่งเมื่อกี้นี่มีฮอต เฮธาตุทองคำผู้ขึ้นมา
โอ้
<laughs> โมเมนต์ฮิตดินดานพี่น้องเลย <laughs> ดินดานซื่อเนาะโมเมนต์ดินนก
ว่าบ่ได้ว่า ทองคำมันจับเป็นก้อนคำมานี้เลย
โดยเนาะอืม เอ่อพาอันเพิ่นกินข้าวก็ไปสั่งน้องละ
เอาไปเลย
ยอเพิ่นมื้อนี้
ยังก็สอนให้กินเอาดาด
ดาดซีนเนาะอ๋ออันนอกเพิ่นบอกแล้วเทื่อนึง <laughs> โดย <laughs> เออเดี๋ยวเอาพากันส้นพ้นท่าเด้ออย่าพาไปใกล้ต้นไม้เด้อน้องล่ะเด้อย่านผ้าเรื่อมผ้าหลังเนาะ ผ้าดังเนาะ
<laughs> พลัง
ดัง <laughs> ไทยมันโคกพี่น้องเลยเนาะ
เออมันก็แน่นั่นแหละ
แม่น เห็นค่อยดำเป็นค่อยร้อน บ่ได้ โอ้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งชมอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่า ฟ้ามืดฟ้ามัวพี่น้องเอ้ยบ่จันก็มาแบบเร่งรีบเนาะเมื่อกี้นี่ อ่ามากับบ่าวบุญพี่น้องเอ้ยสองคนมื้อนี้เนาะอ่า อ่าเข้ามาที่มาทางอยู่ที่เก่าตอนนี้เป็นเวลา สามโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแลงคือเก่าเนาะ อ่าพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่า อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ จวดค่าขนาดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันสิเอาสร้างทีมงานนี่บ่เนาะอ่าเอาไปเจาะให้มื้ออื่นมีมีแผนการไปเจาะทางไหนอ้าย มื้ออื่น เอ้ย
ยังบ่รู้ว่า
<laughs> เอ่อไปเจาะทางใดก็มื้ออื่นนี่
โอ้สิไปทางไหน
เอ่อ
ยังบ่มี
จองได้บ่มื้ออื่น บ้านนุ่นสันไปอยู่บ่
แต่ต้องใช่
แม่น
ไป
ไปได้อยู่เนาะโอ้เดี๋ยวเอาเบอร์ให้ว่าจันนี่เด้อ เดี๋ยวว่าจันสิติดต่อหาพี่น้องไงเนาะ
เลย
อ่าเจาะอ่าอยู่บ้านโนนสันบ้านของสร้างเอเด้อมื้ออื่นพี่น้องไอเอเนาะ อ่าถ้าเพิ่นบ่ติดคิว ว่า
บ้านนู้นบ้านนู้นฉันเคยไปจองหลายบ่ออยู่
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวว่าจันสิเลขเบอร์น้ำเพิ่นนัดเอาสร้างคนนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเด้ง แบบว่าเตกน้ำตั้มดีเนาะ
สำสำเร็จแล้ว
เอ่อเป่าน้ำมันซื้อบ่กินนี่
ไล่น้ำใส
ในน้ำใส
ล้างล้างล้างหูล้างหูสะอาดให้มันสะอาด
อืมทีมงานเดียวกันบ่ครับไอ้ที่เพิ่นมาจ้อก่อนนี่
โดย
อ๋อแต่แบ่งเป็นสองคัน
รถมีสองคัน
รถมีสองคัน
แบ่งเป็นสองทีม
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะจากไว้เนาะ เอ็ดพี่น้องเอ้ย อ่า อีกขึ้นอีก เอาบัดนี้เพื่อเสียบ่ อ่าเป็นห่วงเรื่องน้ำเบิดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่าถือว่าเรียบร้อยบัดนี้รับรองเนาะน้ำบ่มีเบิดเนาะ เอาโอเคเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งส้ม เออมื้อนี้ก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะว่าจัน อ่าขอจบคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะอ่าคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณ วัดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยที่เขารับเข้าชมเนาะอ่าติดตามทางบ่าวจันมาตลอดพี่น้องเอ้ยเอาวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเด้อ ไปฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อ่าไม่กันสั้นก็จะขาดเคินอยู่สั้นๆอยู่เนาะ เอ่อฝนลงมิดพายุเข้าพี่น้องเอ้ย อ่า ปุ๊บ ของขัวนั่นแหละ